หนึ่งวันกับ iPad นะครับ วันนี้ลองใช้ iPad นะครับ เป็นรุ่นเวอร์ชันล่าสุดก็คือ iPad OS สิบแปด เป็น Creator เนี่ยใน หนึ่ง วันถ้าใช้แค่ iPad นะครับ จะทำงานได้ไหม แล้วก็ทำงานอะไรได้บ้าง แล้วเรามาดูกันว่าในฟีเจอร์ใหม่ๆของ iPad OS สิบแปด เองเนี่ยมีอะไรที่เจ๋งๆ และน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าฟีเจอร์ใหม่ๆ ฟังก์ชันใหม่ๆ มีอะไรกันบ้างนะครับ
ใน iPad OS สิบแปด เนี่ยเราสามารถที่จะ Custom Widgets ต่างๆ ได้นะครับ เราสามารถใส่สีเลือกสี และที่สำคัญเนี่ยดูดสีได้ด้วยนะครับ เอาสีที่เราต้องการเนี่ยมาใช้ในหน้า Desktop หรือหน้าจอของเรานั่นเองนะครับ มีโหมด Light Mode Dark Mode Automatic แล้วก็สามารถ tint ได้ด้วยนะครับ ปรับเป็นแบบไซส์ใหญ่ไซส์เล็กแบบนี้ได้เลยนะครับ และเรายังสามารถที่จะ adjust ต่างๆเนี่ยบน widget หน้าจอได้เลยนะครับ แบบนี้ปรับขนาดปรับไซส์ต่างๆเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับบน iPad OS สิบแปด
Control Center แบบใหม่นะครับ มีเครื่องมือให้เราเลือกใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น ใครอยากได้อันไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับผม เพิ่มหน้าต่างการทำงานใหม่ๆขึ้นมา และเรายังสามารถที่จะ adjust ตัวเครื่องมือต่างๆบนหน้า Control Center แบบนี้ได้อย่างง่ายเลยนะครับ มาพร้อม Safari แบบใหม่นะครับ เพิ่ม Reader เข้ามานะครับ เราสามารถอ่านบทความต่างๆ ได้เป็นแผ่นกระดาษแบบนี้เลยนะครับ หมดปัญหากวนใจเรื่อง ad ครับ ที่สำคัญเนี่ยเรายังสามารถปรับแก้พื้นหลังขนาดฟอนต์หรือว่ารูปแบบฟอนต์ต่างๆ ได้อย่างง่ายด้วยนะครับ มีฟังก์ชัน Listen to Page ด้วยนะครับ แบบนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นในการใช้งานนะครับ ตรงนี้จะเป็น trick เล็กๆนะครับ เราสามารถใช้ สอง นิ้วของเราเนี่ยกางออกหรือว่าหุบเข้าได้นะ เป็นการย่อขยายหน้า Safari ต่างๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ยใช้ สี่ นิ้วในการแบบสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาเพื่อเปิดฟังก์ชันหรือว่าเมนูต่างๆ ก็ได้อย่างง่ายเลยนะครับ ต่อมาก็คือแอป Passwords นะครับผมผมชอบอันนี้มากๆ คือหมดปัญหาคนชอบลืมนะครับ เวลาใครมีรหัสผ่านเยอะๆเนี่ยจะลืมใช่ไหมครับ ตัวนี้แหละเขาจะรวบรวมรหัสผ่านต่างๆ ที่เราใช้ในเครื่องเนี่ยมารวมกันไว้ตรงนี้นะครับ ใครที่จะเข้ามาหาก็สามารถเข้ามาหาในแอป Password ได้เลยนะครับ ใช้งานอย่างง่ายเลยครับ คือผมว่าเนี่ย iPad เนี่ยหนึ่งวันก็สามารถใช้งานได้นะ ก็สามารถทำงานพร้อมกันหลาย ๆ หน้าต่างได้ อย่างเช่นผมจะย้ายรูปเนี่ยกดค้างไว้แล้วก็ลากมาที่โปรแกรม Notes หรือว่าทำงานอื่น ๆ ฟังเพลงไปด้วย เขียนงานไปด้วย จดโน้ตไปด้วยเนี่ยสามารถที่จะ cross กันได้แบบอย่างง่ายเลยนะครับบางทีเราไม่อยากพก Mac เราก็สามารถใช้ iPad ในการทำงานเบื้องต้นได้ครับ และที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกับ Calculator บน iPad นะครับ <laughs> มาสักทีนะครับหลังจากที่รอกันมานานนะ ไม่มาเพียงแค่นั้นนะเขายังสามารถแปลงค่าบน Calculator ได้เลยนะครับ และยังมี Math Note ในการใช้แก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้อย่างง่ายด้วยนะครับผมโอ้แบบนี้จบเลยครับ ไม่ว่าคณิตศาสตร์จะยากขนาดไหนนะครับ ต่อไปนี้ก็คือหมดปัญหาแน่นอน จะเป็นข้อดีหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่การใช้งานแล้วกันเนาะ เอาเป็นว่ามีประโยชน์แล้วกันนะครับ ผมว่า iPad ในทุกวันนี้ก็แทบจะเทียบเท่ากับ MacBook เลยนะครับ ผมไม่ว่าจะทำงานอะไรง่ายๆเนี่ยจดๆเขียนๆลากๆเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างสะดวกสบายเลยเนาะ อย่างเช่นบางงานเนี่ยที่เป็นงานเอกสารก็สามารถทำได้บน iPad เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราสามารถปรับแก้หรือว่าเพิ่มลายเซ็นต่างๆ ก็สามารถทำได้บน iPad เลย อย่างเช่นเนี่ยผมมีใบเสนอราคาลูกค้า ผมไม่ได้เอา MacBook มา ผมก็สามารถที่จะเขียนข้อมูลกรอกข้อมูลแล้วก็แก้ไขข้อมูลในไฟล์ พี ดี เอฟ ของลูกค้าอันนี้ได้เลยนะครับ และยังสามารถตั้งค่าลายเซ็นของเราเอาไว้สำหรับงานเอกสารแบบนี้ก็ได้ด้วยนะครับผม และตอนนี้สำคัญมากคือ พี ดี เอฟ เนี่ยสามารถแก้ไขข้อมูลโดยการพิมพ์เข้าไปแบบเป็นอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วนะครับ สะดวกแล้วก็ง่ายมากต่อไปเนี้ยคือผมไม่ต้องใช้แบบปริ้นเอกสารก่อนเลยอ่ะผมแค่กรอกข้อมูลในนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเรากรอกเสร็จเราก็ทำหน้าที่ส่งแชร์ไปให้กับลูกค้าหรือว่าคนที่เราต้องการแบบนี้อย่างง่ายเลยนะครับ อีเมลต่างๆ ก็สามารถส่งได้จากตรงนี้เลยครับ ประหยัดเวลาและที่สำคัญช่วยลดโลกร้อนด้วยนะครับ เพราะเราไม่ต้องใช้กระดาษอีกต่อไปส่งงานแบบนี้ได้อย่างง่ายแล้วก็เร็วมากครับ และฟีเจอร์สุดท้ายที่อยากจะแนะนำใน iPad OS 18 นะครับ ก็คือในเรื่องของใครสาย tech เนี่ยชอบพิมพ์ข้อความเยอะๆใช้ iMessage เนี่ยตอนนี้เขามีลูกเล่นใหม่นะครับ ส่งข้อความแล้วมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้เราเลือกเล่นได้ และมีตัว Send Later ก็คือบางทีเราลืมนัดหมาย หรือว่าลืมอะไรที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยเราสามารถพิมพ์เอาไว้ก่อน แล้วก็แจ้งให้เขาเนี่ย send ในวันที่เราต้องการได้เลยนะครับ หมดปัญหาเวลาใครมีแฟนเนาะลืมวันเกิดแฟนเราไปทำแบบนี้ทิ้งไว้ก่อนได้เลยนะครับอ๋อยังมีหนึ่งฟีเจอร์นะครับผมหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้แต่อาจจะรู้แล้วก็ได้เนาะก็คือถ่ายรูปบน iPad เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานย้ายไปยัง iMessage ต่อได้นะ กดค้างเนี่ยก็เป็นการส่งข้อความแบบเหมือนเป็นเอฟเฟกต์ได้ง่ายๆด้วยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเราสามารถทำสติกเกอร์ได้เหมือนกันนะ กดค้างไว้ที่รูปแล้วก็กด add sticker นะครับในสติกเกอร์เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆให้เราเล่น ใครที่ชอบอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้ก็สามารถไปลองใช้ดูได้นะครับ อันนี้จะใช้ได้ทั้ง iPad แล้วก็ iPhone เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ หนึ่ง วันกับ iPad OS 18 นะครับผม Public พร้อมกันวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ อย่าลืมไปดาวน์โหลดมาใช้กันนะครับผม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปวันนี้ สวัสดีครับ